สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบกับช่องปุ๊น้อย channel อีกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้บ่ได้เข้าไปโรงสีจ้า มื้อนี้เข้าสวนปาล์มจ้า มาเบิ่งปาล์มกะสุก ค่อนข้างจะไปแบบจะไปทางเขาแล้วจ้า เป็นพวกกระรอก เป็นพวกนกกิน ก็เลยเสียดายจ้า ช่วงนี้ราคาปาล์มก็อยู่ประมาณ 4 บาท 10 สตางค์เนาะจ้าเนาะ ก็เลยลองสับเบิ่งเทื่อได้ค่าน้ำมันเนาะจ้าเนาะ ได้ค่าน้ำมันไปเฮ็ดงานมื้ออื่นจ้า อันนี้ปาล์มเฮานี่ก็จะเป็นจั่งซี้จ้า กับรู้สึกว่าพันธุ์ดี พันธุ์โอเคอยู่จ้า ทะลายใหญ่ ลูกก็จะอ้วนๆ แบบนี้จ้า ส่วนมากที่ปุ๋ยปุ๊เอาลงกะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกขี้งัวเนาะจ้าเนาะ เป็นพวกขี้งัว บางเทื่อก็เอาเป็นพวกกากเห็ดลงนำ นี่จ้า มากับเด็ก เด็กมาให้กำลังใจ บ่แม่นหยังดอก เด็กมาเก็บปาล์มหล่น อันนี้คือมันร่วงจ้านี่ มันร่วงมันก็จะเป็นเสียดายจ้า ก็เลยเอาเก็บใส่สอบไปนำ มันก็จะเป็นลูกใหญ่อยู่เนาะ แต่ว่ามันร่วงเพราะว่ามันสุกคักแม่จ้า อันนี้จะเป็นผู้สับปาล์มเฮาจ้า มื้อนี้บ่ได้สีข้าวดอกจ้า มาสับปาล์ม ฝนเสียม การที่จะสับปาล์มง่ายๆ เนี่ยต้องฝนให้มันคมๆ เลยเด้อจ้า หักไปรอบนึงจ้า ได้เชื่อมใหม่ รู้สึกว่ามันจะเหนียวมาก เมื่อย <laughs> เมื่อยจ้า อ้ายหันมาแน่ <laughs> เมื่อยกว่าสีข้าวบ่ เมื่อยกว่าสีข้าวอีกบ่ มื้อนี้บ่ได้อยู่โรงสีจ้า บ่ได้อยู่โรงสีมื้อนี้
ตามสบาย
บ่ได้อยู่โรงสี เข้าสวนปาล์ม แต่ว่ารู้สึกว่าจะเมื่อยซะเหลือเกิน เมื่อยกว่าสีข้าว
เมื่อยกว่าสีข้าวเลย
เมื่อยกว่าสีข้าวเลย ที่จริงนี่มันก็จะบ่ยากปานใด แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกจ้า บาดนี้ฝนตกแล้วสวนปาล์มมันเข้าบ่ได้ มันก็เป็นปัญหาแหละจ้า บาดที่นี่เอาปาล์มออกบ่ได้ พวกนี้ก็จะสุกเบิดแล้ว ปาล์มมันเริ่มจะขาดคอแล้วจ้า เป็นบ่หลาย ช่วงที่เป็นนั่นคือตอนนั้นมันเต็มต้นจั่งซี้เลยเด้อจ้านี่ โอ้ย สวนปาล์มว่าแม่นป่าอเมซอน หกคัก มันเมื่อยนะ มันหกนี่ละจ้า นี่ อันนี้สุกเบิดแล้วจ้า กระรอกกิน สุกแบบหล่นร่วง ปาล์มสุก สุกแบบรอบต้นแบบนี้ โอ้ย มันบ่เสร็จนะ มันหกนี่ล่ะ นี่จ้ะ สวนปาล์ม เป็นปาล์มน้ำมันจ้า ปลูกกะได้หลายปีแล้ว สับจนต้นก็ยังคิดกลุ้มใจอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ บาดมันสูงขึ้น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอามันได้ อยู่หม่องนี้เนื้อที่อยู่ประมาณ 1-2 ไร่จ้า ปลูกปาล์มไว้ ค่อนข้างจะรก เพราะว่าก็พยายามเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังให้เขาทุกปี ที่จริงแล้วจะบ่ได้ปล่อยไว้ถึงขนาดนี้เด้จ้า อันนี้คือ โอ้ย บ่เห็นเนาะ สุกแบบร่วง ลูกมันร่วงแล้วจ้า เป็นพวกกระรอกกินมากกว่า เนี่ย ก็เอายากพอสมควร ส่วนมากมันก็จะสุกร่วงเบิดแหละจ้า กระรอกกินหลายพุ้น บ่แม่นเน่าเบิดละบุ มี นี่ นี่จ้ะ เมื่อย คนสับก็เมื่อย เสียมสับปาล์มก็หัก ได้เชื่อมใหม่ นี่นะ ที่จริงแล้วมันก็จะเข้าง่ายอยู่จ้ะ แต่ว่าอันนี้น้ำมันท่วมสวน ปกติจะเอารถวิ่งเข้ามาในนี้เลย เก็บเป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่อง เก็บโยนขึ้น โยนขึ้น แต่ว่าอันนี้ โอ้ย สิเอาออกจั่งใดล่ะบาดทีนี้ ไกล ทลายหนึ่งนี่ก็สิอยู่ประมาณ 5-6 กิโล อู้ บ่แม่นเด้นี่เนาะ หนักเติบ เนี่ยจ้ะ กะใหญ่อยู่ พยายามเบิ่งศึกษาเพิ่น แต่ว่าทางภาคใต้ที่เพิ่นปลูกนี่ โอ้ สะออนปาล์มเพิ่น ปาล์มเพิ่นใหญ่คักแม่จ้า ก็เลยสะออนคัก ก็พยายามถามอยู่ จักปีจั่งได้ใหญ่ปานนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่ามันเป็นที่พันธุ์ปาล์มว่าซั่น แต่ว่าของเจ้าของจักพันธุ์อิหยังจำบ่ได้ ปลูกแล้วก็ลืม อันนี้มันหลุดออกเบิดแล้วจ้า คือพวกนี้นี่ กระรอกมันกิน เนี่ย ที่จริงนี่สับอาทิตย์หว่างหั้นนี่พอดีเลย แต่ว่าอาทิตย์นี้ร่วง เพราะว่ามันโดนฝนด้วย เนี่ยจ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า โอ้ย มื้อนี้พามาชมสวนปาล์มจ้า หรือว่าป่าอเมซอนก็ว่าได้ <laughs> ก็ฝากติดตามช่องปุ๊น้อย channel ไว้ในเด้อจ้า ของเฮาก็จะเป็นช่องเป็นพวกเกษตรเนาะจ้าเนาะ เป็นเกษตรพอเพียงจ้า ก็เป็นอาชีพที่สามารถอยู่บ้านได้แบบสบายๆ จ้า ของเฮาก็จะเฮ็ดเป็นโรงสี เป็นกิจการโรงสีแหน่ ก็จะเป็นพวกสวนปาล์มแหน่จ้า เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง บางคนก็เมื่อยเฮ็ดงานโรงงานเนาะจ้าเนาะ เมื่อยเฮ็ดงานโรงงานก็กลับมาอยู่บ้านเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า เป็นอาชีพอยู่บ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่จ้า